ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไหนนะจะซื้อเปลี่ยน
มีตังค์ในบัญชีเท่าไหร่ตอนเนี้ยในตัว ตังค์ในตัวเท่าไหร่
แป๊บนึงนะ มี4,800,000กับกุญแจ2 ดอก สาม พี่ดำหนูงัดโกดังไป4 หลัง
ผมไม่แบ่งน้องเก็บอย่างเดียวไม่แบ่ง
ไวบีให้หนู
เพราะว่าของร้านผมไม่เอาไง ใน market ของแก๊งอะแก๊ง นิดหน่อย ถ้าเลิกได้เล่น story เราอยากเล่นกับใครวะ
พี่อยากเล่นกับใครอ่ะพี่
นี่กูถามพวกมึงดิจะถามกูทำไมล่ะ นี่กูถามพวกมึง
แก๊งไหนผมก็เล่นได้หมดแหละ
อยากเล่นกับไอ้รีบเหรอพี่
ผมจะได้ไก่รีบเหมือนกัน
ผมอยากเล่นกับไอ้รีบจัดเลย
ใครนะ
มันหมายถึงว่า JR
ไอ้รีบไอ้รีบ
ไอ้รีบพี่ไม่บอกนะว่าใครมันเป็นนามแฝง
ไอ้รีบใครคือไอ้รีบวะ
จอจอ
แต่ผมบอก
พี่จะให้พูดตรงๆเลยไหมล่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเรียกว่ารีบอ่ะเฮียมึงพูดเลยเนี่ย
เขารีบไง
เออ
ชอบรีบอ่ะ
เอออยู่ดีวิ่งมายกอ่ะ
พี่รีบเมือง
พี่หมดเวลาแบบเพื่อนกำลังนั่งวิ่งมายกอ่ะไอ้รีบ
พี่รีบเมืองแดง
เดี๋ยวก่อนเล่นกับ JR เลยเหรอ JR นี่คือใจเกเรหรือจรัน
อย่างแรก
พูดอะไรออกมาพี่ดำพี่พูดชื่ออะไรออกมา
ไอ้เหี้ยกูชอบพวกมึงไว้สัตว์
มันหมั่นไส้เราอยู่ด้วย
มึงคิดว่าไหวปะ
พี่ดำพูดอะไรออกมาหนูไม่เกี่ยว
ไม่ไหวไม่ไหวปีหน้าดีกว่าปีหน้าดีกว่า
มึงคิดว่าไหวปะตอนเนี้ยกูเอาหัวประกันไม่ไหว
ปีหน้าปีหน้าเออพี่
รอต้องปีหน้าปีหน้า
มีลุ้น30กระบอกมีลุ้น
ต้องปีหน้าต้องปีหน้า
ไอสัตว์ในแบ็คบ็อกยังโดนสนับสาวๆอยู่เลย
จริงไอ้เหี้ยโดน3 อันไอ้สัตว์ร้องกันอย่างหมาไอ้เหี้ยแต่ละคน
ไอ้เหี้ยพี่ก็อย่างหมา
ไอ้เหี้ย กระโดดกันเป็นกบเลยไอ้สัตว์ ไม่ต้องปืนเยอะหรอกไอ้เหี้ยพี่มาต่อยหน้ามึงคางเคิงแตกหมดอะ
ดักไม่ว่าปั๊มยาก็ไม่ได้ด้วย
มันมีต้องถ้าสมมติจะเล่นกับ JR ต้องใช้อีกเพจหนึ่งเว้ยมันมีอีกเพจหนึ่งอะ ที่ใครเคยบอกนะมันอยู่เพจเขียวอะ
แพงสัตว์
ต้องใช้เพจเขียวเอ้าเพื่อความแค้นอะทำไมอะมันก็ต้องใช้หรือเปล่า
หายโกนหมดยังเจ็ด
ไม่เป็นไรพี่งั้นผมหายแค้นละ
โทษสังคมขอโทษสังคม ทุกคนพูดคำว่าขอโทษออกมาเดี๋ยวนี้
แค่พี่มันมีผมเห็นว่ามันมีแก๊งสีน้ำเงินก็ที่เล่นบ่อยๆอยู่นะที่เล่นลี่อ่ะมีสีน้ำเงินแล้วก็
S1K
DK อ่ะแล้วก็สีชมพู
DK นี่แหละ DS1K
ไอชาโนมึงยังไม่ได้ให้มาให้อาหาร พี่เหรอให้ยัง
พี่นมไม่อยู่ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ที่มันเข้ามาแล้วเนี่ย
มันอยู่เห็นเนี่ย
ทนายเข้าด่วนๆเลยทนาย JR เขาเป็น number one มันติไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะ กิจกรรมไม่ไหวแบ็คบอลไม่ไหวจริงครับไม่ไหว JR จริง คือมันก็มีชนะบ้างแต่น้อยน้อยมากที่ชนะ
เนี่ยพี่ดามแก๊งที่มีเล่นนะ
ไหนแพนออกมา
มีเฟอร์เรนแล้วก็มี HP แล้วก็ S1K แล้วก็ DK
ออกมาทางที่เรามาเลยออกมาทางที่เรามา
ออกมาทางที่เรามา กำลังเดินไป
ไอ้ทอย
ครับพี่
ในมุมมึง JR เป็นไงวะ โหดปะ
โหดพี่โหดโหด
เราไหวปะ ถ้าเทียบกับเราเราไหวปะไอ้ทอย
สามไทเดนอะ ตัวไทเดนตัวที่หนึ่ง
ขอบคุณที่มึงให้กำลังใจกูชื่นใจมากเลย
นี่แล้วงั้นเราไทยบ้านหมดแล้วกัน
แต่คิดดู
เขามีระดับ7เรามีรถขับชนแม่งเลย
เรามีรถติดตัว
พวกไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ ไม่แต่คิดดูไอ้ทอยอยู่ JR นะเว้ยมันยังไม่อยู่กับเราอ่ะ ขนาดมึงอยู่ JR มึงยังอยากมาอยู่กูเลยแสดงว่าพวกกูก็ต้องมีอะไรดีเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
มาแววไงมาแวว
มึงไม่เห็นเหรอบ้านมาแววซัดซินาต้าเห็นป่ะไอ้สัตว์
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออไอเมลกูได้ยินเสียงแม่งตั้งแต่เริ่มยันจบอ่ะ
นั่นแหละ เอาต่อเลยไหมล่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอเมลตบปากเดี๋ยวนี้เลยสัตว์
ขนาดปืน15กระบอกยังชนะเลยชิวๆ
เฮ้ย
อันนี้เรามีปืนเยอะกว่าเดิมแล้วเราชนะแน่
คุยปืนเยอะกว่าเดิมไม่ถึงครึ่งเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยนี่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 แวะ
เมลพี่ดำขี้เกียจหาทนายแล้วเมล
เออ
ไม่มีคนเลยพี่ดำไม่มีคน
ไปเก็บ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  ไม่มีกล่องเหมือนกัน
หนูไม่ค่อยเล่นอันนี้
อะไรนะว่าไงนายเปรม
ไอ้เกิ้งมันใส่นวอยแล้วเหรอไอ้เมลเนี่ย
เออไม่เมื่อกี้มันมีไอจาเปิดก่อนใครพูดว่าออกอยากเล่นกับไอรีบกูว่าคือใครว่าเคยรีบ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ใครพูดว่าไอรีบอ่ะ
ส่งชายยิงเหมือนเดิมพอพี่ดำ
ไอเจนขายโก้นหมดยัง
โดนยักคิ้วแน่กูบอกเลยโดนแน่ไม่แต่ตัวลั่นมันคือไอ้ทอยไงไอ้ตัวลั่นยักคิ้ววันนั้นที่มันพูดดังๆก็ไอ้ทอยนี่แหละตอนนี้มันอยู่กับเราแล้ว ยักคิ้วมาอยู่กับเราแล้วยักคิ้วอ่ะ
ผลแล้วนะ
วันนั้นที่เรียนเหลืองที่เสียงลั่นๆดังๆที่ยักคิ้วเหรอมึงยักคิ้วก็ไอ้เหี้ยทอยนี่แหละ สิงอะสิงจนกูแตก
ทำไมแพนไม่
ปั่นแล้วไม่ขึ้นขึ้นไม่ทัน
โอ้ปัดช้าเกิน
หมอครับ หมอ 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 เดี๋ยวหมอมือ
ใครเรียกหมอหรือเปล่า
ไม่มีอะไรแล้วครับหมอ
ตอนนี้คนว่างไหมครับ
ไอ้เชี่ยกูลืมมึงเลยว่ะเจอแรงเขียวเจอแรงเขียวน้องมันแรงเขียว หมอย้ายเป็นไงบ้างวะเอาหวังในช่องคุยอยู่มั้งตอนนี้กูว่า
พี่ดำถามเขาทำไมหรือ
ไม่มีอะไร
ร้านเราดีจืย
ลืมมาเลยเชี่ยคนดูมันก็ไม่เตือนกูเลย <coughs> โทษทีเมื่อกี้ก่อนหน้าที่พี่คุยเองอะคือพี่ไปเล่นรีบไปเล่นแบ็คบ็อกเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับตอนนี้สล็อตว่างไหมครับ
ไม่ว่างเต็มอยู่แล้วก็มีคนต่อคิวอยู่1คิว แต่เองคือใครชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไง
ชื่อเมลอนครับ
เมลอนไหนแตงโมเหรอ
ออินครับ
ไหนขอดูบัตรประชาชนดิ ทำไมเองถึงจะมาสมัครแก๊งพี่ คือเองเห็นแก๊งพี่แจกไข่ให้กับซินาต้าใช่ปะล่ะเองก็เลยคิดว่าแก๊งพี่น่าจะโหดใช่ปะล่ะ
สวยสวยสวยพี่
ไม่ใช่ครับ
เองพี่ก็เมื่อกี้พี่ไม่ได้ตั้งใจเลยเองอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะพี่พูดเล่น
โอเคครับ
เองมีอาวุธอะไรบ้างวะ
ผมมีปืนสี่ นาโน ไม้แดงแล้วก็ปากหลามแดงครับ แล้วก็
มีนาไนท์หรือเปล่า
กำลังดันครับ
เองมาจากแก๊งไหนเนี่ย
ไม่ได้มาจากแก๊งไหนครับ
อ้าวเองไม่เคยเล่นแก๊งมาก่อนเหรอ
อ๋อถ้านานแล้วครับอยู่ BC กับ Bio มาครับ
อยู่ BC Bio แล้วทำไมเองถึงออกอ่ะ
ออกมาสักพักแล้วครับ
เองมีสนับ7ป่ะ
กะเอาของ
ทำไมเองถึงมาสมัครกับพี่วะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาคุยกับกูมีความมั่นใจหน่อยดิ เองเป็นนักรบหรือเปล่าวะ
นักรบคือไงครับเล่นเก่งเหรอ
เออโหดปะทิกทึกอะไรอย่างเงี้ย ฉลาด
เป็นอยู่ครับ
นี่มีความมั่นใจนิดนึง แล้วตอนที่พี่รับสมัครคนเอ็มไปไหนมาวะแม็กเองอยู่ไหนวะแม็กเอ็มไม่โผล่หัวมาวะ
ผมติด cooldown ครับ แล้วผมจะไปสมัครแล้วเห็นสล็อตเต็มผมเลย ไม่ได้มา
แต่ตอนนี้ก็เต็มอยู่นะ
ก็ ผมเห็นพี่อยู่ผมก็เลยทักเลย
แต่คือถามว่ามันรอได้ไหมมันก็ถ้าเองรอได้มันก็รอได้อะ
ผม เรื่อยๆครับผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ฟาร์มดันนาไนอย่างเดียวเลย
เองมีผลงานให้พี่ดูเปล่าวะ
เอาก็มาชุมนุม
ผลงาน ไฮไลท์เหรอครับ
เออมีป่ะ เองเคยอยู่ BC กับไบโอนิกมาเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วออกทำไมอ่ะ
BC แก๊งแตกครับ
แล้วไบโออ่ะ
ไบโอ
เอ้ยอันนี้คือคนที่จะมาเข้า
ส่วนตัวครับ
อ๋อให้ผลส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาใครถูกไหม
ไม่มีครับไม่มี
ขอสมัคร
เองมีใจเปล่าวะ
โอ้ยเต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
เองส่งเบอร์ไว้พี่อะพี่แต่พี่ต้องไปเช็คประวัติเองก่อน
ได้ครับได้
981009
ไอ้จ้าของเราขายเลยปะ กุญแจอะ
ไม้โหดไหมมีดโหดไหมปืนคมไหม
ตัวใครวะจัด
นะอยู่กับผมนี่นะ
เอ็กโทรเวิร์ดไหม
ปะ
ขายเลยก็ได้
พูดมากครับ
มาเดี๋ยว
ทำไมพี่เนี่ยอยู่ไหน
เบิร์ด
อยู่ตรงสนามบินอะลูบอะ
ผมเล่น เล่นได้หมดครับผู้เล่น
อายุเท่าไหร่นะ
เอออายุเท่าไหร่
ตู้ล่างขวา
อายุ20ครับ
ชื่อเมลอนอายุ20หัวเขียว
เมลอน
เองเคยเล่นกับพี่ป่ะสมัยก่อนให้อยู่ BC อ่ะ
ไม่เคยครับไม่เคย
อ้าวมันไม่เคยอ่ะ
ไม่รอได้
ผมมาช่วงหลังๆเลยครับ
มาช่วงหลังๆเลย
ใช่
แสดงว่าประสบการณ์เยอะเด็กงี้
เราได้มากี่ดอก
โดนกระทืบเยอะอยู่ครับ
ดอกเดียว
คือถ้าให้พี่เดานะคือเองน่าจะเบื่อการที่เป็นผู้แพ้แล้วเองอยากมาอยู่พี่เพราะเองอยากจะเป็นอยู่ฝ่ายผู้ชนะบ้างใช่ปะล่ะ
ไม่แต่ไปไหนมา
ไอพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น พี่แก๊งพี่แบบอยู่โหลๆนะเว้ยพี่บอกให้ที่นี่อ่ะ
มีคนไม่อยู่
จริง
พี่ดำ
แก๊งพี่เพิ่งมาได้ไม่นานหมายถึงว่าเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวปืนก็ยังมีไม่ถึงครึ่งแก๊งเลยนาไนท์ก็มีไม่ถึง10คนแต่พี่ชนะซินาต้า30-0นะพี่บอกไว้ก่อน
ไม่ผมอยาก
พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น แย่เล่นนะอะไร
ไม่ช่วงนี้เอ็กรันไงครับผมก็เลยอยากเล่นมันว่างด้วย
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอ
หรือว่าเราจะไปลงทุนกับอนาคตดีวะ
ต้องรอก่อนคือถามว่ามันมีแนวโน้มไหมมันก็มีแต่แค่ว่า พี่ไม่อยากบอกไม่อยากให้ความหวังถ้าเองมีใจเองระหว่างตอนนี้เองทำนู่นทำนี่เองก็รอแล้วกัน
หรือมึงจะลงเองอ่ะลองลง
โอเคไหม
ไม่เอา
ดูนะดูท่าเป็นเด็กดีนะเรา ท่านี้นี่แฟนอ่ะแฟนที่แฟนเหรอ
คนละสี่
ใช่ครับ
คือถ้าสมมติวันหนึ่งพี่เคลียร์เรื่องของ แก๊งได้ถ้าแบบชายล้วนได้มันก็ว่างเพิ่มอีก2
อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
แม่ผมให้ไปสมัครเลดี้แล้วเขาดื้อ
ใครคนไหนคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไหนชื่ออะไรเราอะ
สมัครไปในเฟซแล้วด้วยแต่ดื้อครับ
ดื้อทำไม ทำไมดื้อครับเนี่ย
หนูเป็น introvert ไงหนูไม่กล้าคุยหลาย
พี่ดำบอกอะไรพี่พี่ดำบอกอะไร
พี่เหรอ1236ค่าอะไร
ก็ได้
แต่ส่วนรวม
ค่า
โอเค
เมลเราโดนอีกแล้ว
เท่านี้ไม่เป็นไรพี่จะจำชื่อเองไว้เมลอนน้องถือว่าได้คุยกัน
โอเคครับ
โอเค
คืออะไรวะ
วันหน้าถ้าสมมติว่าตอนที่สล็อตมันว่างพี่ขอให้เองมีนาไนท์สนับ7แล้วก็อัลติเมทสักคันแล้วกัน
พี่ดำจะเอาแพมอยู่เอ็กเลดี้เหรอ
แพนอยากไปเอง
ใครพูดอะไม่เคยเบะเอยเอปากพูดสักนิดยืนแป๊บเดียวก็จะไปเอ็กเลดี้
เอ็กเลดี้เขา
อยู่สุสาน
เล่นอะไรเยอะไหมครับ
เน้นแบบน่ารักมากกว่าไม่น่าจะแบบว่าตีรันฟันแทงอะไรขนาดนั้นแต่ก็คงเสพทุกคอนเทนต์ในเมือง
นั้นแพนไปอยู่ไม่ได้ละ
แต่ก็คงเสพทุกคอนเทนต์ในเมืองอยู่แล้ว ถ้าจากแนวทาง
ตั้งแต่แบ็คบ็อกลูกที่หนึ่งยันลูกสุดท้าย
ขายบ้านมีคนรับ
ร้านจะตาแทบแตกยังจะเอาไปอีกเลดี้
คุยกับแฟนไปคุยกับแฟนสิไป เอ้ยว่าแต่มีเทอร์โบ GT ขายปะ
ไม่
ไม่มีเลย
มันมีแค่ดอกเดียวของเราตอนเนี้ย
พี่เฟยไม่เล่นต่อ
1 นาที 40
โอเคไป
หมายถึงว่า
เออมีป่ะไอเมลมีปะ
มีคนมาถามผมหน้าแลนว่ามีใครรับไหมผมพูดในวอลไม่มีใครตอบผมเขาก็เลยว่าอ๋อไม่มีใครรับเลย
จะขายของพี่
เชี่ยเอาไอสัตว์อันเท่าไหร่อะ
ขาย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ใครถูกอยู่นะ
ขายพี่เฟยของผมขายแล้วของตีไว้
น้องน้องน้องแล้วเราร้านไหน
เอามาเด็กเอามาเด็ก
น้องผู้หญิงคนนี้น้องหนูน่ารักอ๋อเหรอเขาบอกเขาเป็นเทอร์โบไม่กล้าไปสมัคร รถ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 
มนหอยอ่ะแป๊บนึงพี่ดีจีมีคนอยู่ มนหอย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว XO เปลี่ยนนามสกุลแล้ว
เรามือสองเรามือสอง
ฮ่างั้นเป้าหมายของเราก็คงเป้าหมายต่อไปเราก็คงเป็น JR แหละ
มีหมดแล้วร้านบนว่างแพ้
สนุกสนาน ร้านบนเหรอ
ใช่
งั้นเราตั้งเป้าหมายของเรานะเป้าหมายต่อไปเราต้องเป็น JR นะเจอว่าหลังปีใหม่ แต่กูพูดตามตรงว่าไม่ไหวตอนนี้ ไม่มีภาพ
7 นาทีเลยป่ะพี่ดำ
เอ้ยเขาเป็นเป้าหมายหรือเราเป็นเป้าหมาย
เราเป็นเป้าหมายเขาพูดผิด
ไม่เปิดมาปีใหม่เนี่ยอะไรบ้างที่เราเนี่ยที่เราจะโดนดีกว่า
เออกูว่าโดนเนี่ยไม่จริงๆเอาว่าตอนนี้คือเรารอเวลาโดนแต่มันติดปีใหม่คนเขาไม่ว่างกันเว้ยกูพูดตรงๆตอนนี้ที่พวกมึงยังแบบ นี่กันอยู่ได้เนี่ย
เลือกใครหรอกเดี๋ยวเขามาเลือกเราแน่
เออใช่เราเดินเขามาเลือกเราแน่
ที่พูดถึงผมเจอมาเลยนี่ไอ้รีบนี่
แบ็คบอกแพ้เลยนะ
เมลเมล
แพ้ร้านมาแน่นอนอ่ะ
อย่าพี่เบลเบล
เมลอย่าเมลเมล
พี่โดนนะ
รีบวะ
ไม่แต่ต้องยอม JR โหดจริงโหด ห่างชั้นก็เยอะ ส่วนซินน่ะให้พี่เดานะพี่ว่าเขามาแก้เราแน่แต่น่าจะหลังปีใหม่ กูว่าน่าจะชัวร์ๆเลย
แก้อยู่แล้ว
เขามาแก้เราแน่แต่ถ้าสมมติเขามาแก้เราถึงเวลานั้น เขาจะโดนแบบเดิมจาก30-0เป็น50-0
จริงนะจริงนะ
เราอยู่ดีเนาะพี่เนาะ
แค่นั้น
หล่อพี่
มาร้านนะครับมาร้านนะครับ มาร้านนะครับ
โอเคโอเคปั๊มหอย
เราไม่ต้องไปมองซินแล้วมันต่ำกว่าเราแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเมย์พูดอะไรต่อไปสัตว์
พูดมึงตบปาก300ทีนะพูดออกมา
แซวเล่นแซวเล่นเยอะ ปากดีสีสันครับคนดู วันนั้นชนะได้เพราะฟุก วันนั้นเราฟุกไอ้เหี้ยชนะ
ไม่มีฟุกนะ
เริ่มละเริ่มละเริ่ม
แต่ผมชอบนะ เขาด่าผมด้วยเขารู้สึกว่าเออผมก็คือผู้เล่นคนหนึ่งอะไม่มีเกรงใจมันจะได้แบบมัน
เดี๋ยวปีใหม่เปลี่ยนไปสู่สีแดงเลย
กูยังอยากเล่นพวกนี้ต่อนะทุกคน
เปิดปีใหม่มากูว่าหายเหงาแน่เลยว่ะดูทรง
ผมเพิ่งขึ้นปีสี่ไอ้ปืนสี่
มึงขึ้นปีสี่ โตไวยังไง
มึง next level เลยเหรอตอนเนี้ย
ขึ้นปืนสี่อย่าเพิ่งให้ผมได้ใช้กัน
มึงเลิกพูดถึงชื่อซาเวียที่คนดูกูให้เวลาอีก2 ปีอะปีนึงก็ได้เอาไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่มีคำว่าเดือนอะ
หยุดผมไปขึ้นไปผมหยุด
นานไปเออมันต้องนานอย่างนั้นแหละ ปีนึงเอา ไม่แต่วันนั้นไอเมลมันจัดให้จริงมันอยู่มันเราได้ยินเสียงมันตั้งแต่ต้นจนจบอะไอเมลอะ ช่วยเตือนให้ผมเลิกให้เลิกการพนันหน่อยพี่ก๊อฟ โหเรื่องแบบนี้แม่ง ต้องผ่านด้วยตัวเองว่ะพี่ก็เคยผ่านมาละ เราจะไม่พูดเลยว่าใครเก่งกว่าใครโหดกว่าเลเวลไหนอะไรยังไง เราแค่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ โอเค
พี่ดำเคยฟังเพลงนี้ไหม ก็กูมอมึงทอทิ้งกูไปเคยฟังไหม
เอ้ย
ไม่เคยเหรอโอ้ออกจะดัง
เพลงอะไรเนี่ย
เราว่ายังไงนะเจษ
ฮัลโหลใครมีโค้ดคีย์ขายไหมร้านหนึ่งใครจะ
มีครับมีดอกหนึ่งครับ
ไม่กูขายหมด มีสี่ดอกพี่เอาไหม
รอแลนเขียวใคร
พี่ซื้อเจ็ดได้ไหมดอกหนึ่งอ่ะ
ไม่พี่ซื้อผมได้ไหมผมไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ยผมเพิ่งซื้อยูเล
ให้มึงคุยกัน
เขารับกี่ดอกเขารับกี่ดอก
เดียวดอกเดียว
ขายไม่ในบัญชีกูเหลือ300,000
ถ้างานพี่เอาไปก็ได้
โอเค
แม่
วัยรุ่น YouTube
แม่ขายไม่น่า
เป็นปกติแล้ว
เอาไหมพี่
พาร์ทคี
เป็นทุกช่วงเวลา
ราคาคือมัน 1.1 มันแลกรวมกัน
เอาดิหนูไปขายสิ จะต้องคาบ
มีเรื่องอะไรมันก็ชกหมด
เดี๋ยวครับให้พี่ทอยทักคนที่ขาย
แต่พูดตามตรงนะคือเราต้องเตรียมตัวนะเพราะว่า
นะทักคนไหนนะ
ไอแดงมันใส่ทุกคนพี่
ทักคนที่รับพาร์ทคีย์อ่ะ
ไม่แต่ผมว่าหลังปีใหม่เราต้องเตรียมตัวจริงครับ เชื่อผมเถอะว่าส้นตีนมาแน่นอน
พี่โจ
คนดูว่าเราจะเจออะไรมันๆ
แม่ตามที่รักหน่อยแม่
ทนายผ่านทางโดเนท20 บาท
ทนายผ่านทางมาแล้ว
จากคำกล่าวเมื่อสักครู่ผมในฐานะทนายต้องขอโทษด้วยครับ
ใจกี่ดี
แต่ลูกความผมไม่ผิดจะแก๊งไหนก็มาเถอะ
เอาอีกแล้วทนายนี่ที่นี่แม่งทนายสายบวกนี่หว่า
สี่เหลี่ยมผมเอาให้แล้วพี่
ไม่ต้องเอาให้กู
พี่ว่าต้องสองหลังวะติ๊ก สองหลังอาจจะแบบมีออกไปบ้างแก้ไง หมายถึงว่าเอาไปลงโกดังอะ
โอ้ หุ่นทำไม ทนาย ไม่ใช่แบบนี้ที่เราคุยกันไม่ใช่แบบนี้ทนาย เอาหมดแล้วเหรอ
อยู่ไหมครับมือสอง
แม่ง ไหวไหม
อยู่
มีไอ้มาร์คอยู่ไหนมาร์ค
อยู่บนรถพี่ผมขี่ไป
โยโยโย
ร้านท้ายนะ เตรียม black box นะร้านท้ายเตรียม black box นะ ร้านท้ายเตรียม black box ร้านท้ายเตรียม black box เฮ้ยเฮ้ยผิดคันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอไหนเจอไหนร้านไหน
โอ้ครับเอ็ดแดงปั๊มบนมีใครอยู่ไหมครับ ปั๊มบน
ปั๊มบนปั๊มบนว่างไปปั๊มบน
โอเคปั๊มบนนะ
โดนคนถึงมือสอง
ตี 1 ตี 2ออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าใน this band มันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.